สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้เราและท่านผู้ชมใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคำถามในรายการของเราก็มาจากคำถามของท่านผู้ชมทางบ้านนั่นเอง และวันนี้ครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามในเชิงเรื่องของปรัชญานิดนึงนะครับคุณหมอ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิต เขาบอกอยากจะเรียนถามคุณหมอนะครับว่าผมสังเกตดูเศรษฐีหลายๆคนทั้งในประเทศไทย และก็บางคนก็เป็นเศรษฐีของต่างประเทศเนี่ย บางทีเขาก็มีเงินเยอะ แต่เขาใช้ชีวิตธรรมดาเหลือเกิน กินก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะครับ ผูกนาฬิกาเรือนหนึ่งก็ไม่กี่พันบาท ใช้ชีวิตเนี่ยสมถะมาก ทั้งๆที่มีเงินเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นล้าน ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณหมอว่าอะไรคือคำว่าเสน่ห์ของชีวิตธรรมดา และทำไมคนที่มีเงินเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่รู้จักใช้เงินในการซื้อหาความสุขให้กับตัวเองครับคุณหมอ
อ๋อเขาใช้เงินในการซื้อความสุขอย่างแน่นอนค่ะ แต่ความสุขของคนแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะอยู่ในสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ
ครับ
เศรษฐีที่คุณเห็นเขากินก๋วยเตี๋ยวข้างถนนเนี่ยหมอก็คิดว่าบางเวลาเขาอาจจะรู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวข้างถนนอร่อย แต่เขาอาจจะไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวข้างถนนทุกมื้อ
ครับ อืม
นะคะก็อาจจะมีบางมื้อที่เขากินในโรงแรมหรูอันนี้หมอพูดเรื่องจริงนะอ้าวนะคะมีบางมื้อที่เขาไปกินนู่นถึงต่างประเทศ
ครับ ครับ
ไปลองมาแล้วทั่วโลกไปเที่ยวมาแล้ว บางคนก็เป็นชอบเป็นนักปีนเขาชอบชีวิตที่ต้องเรียกว่าทรมานหน่อย แต่ว่าได้ไปอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์นั่นคือความสุขของเขา
ครับ
ความสุขของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนนะมีความสุขจากการที่ได้เงินมาแล้วเก็บดูตัวเลขในธนาคารเก็บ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 หมอก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้านั่นคือความสุขที่แท้จริง
อืม อืม ครับ
และที่สำคัญมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน บางคนมีความสุขจากการที่มีเงินแล้วก็แบ่งปันนะคะแบ่งปันให้คนที่ด้อยโอกาส
ครับ อืม
โดยตัวเขาเองเนี่ยถ้าเขาเป็นคนที่มีเงินหมื่นล้าน ก็อาจจะมีนาฬิกาเรือนละ10 ล้าน 20 ล้าน แต่วันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยใส่นาฬิกาเรือนละไม่กี่พัน มันจะได้ไม่ล่อหน้าล่อตาขโมยมากเกินไปจริงหรือเปล่าคะลักษณะนี้ก็อาจจะเป็นแบบนี้
<laughs> ครับ ครับ
หรืออาจจะไม่ได้เป็นคนไม่ชอบนาฬิกา แต่ชอบสะสมที่ดินก็ได้นะคะเอาล่ะ
อา ครับ
เราพูดเรื่องเศรษฐีนะ จบแล้วล่ะนะคะ ทีนี้เรามาพูดเรื่องของเรากัน ซึ่งไม่ได้เป็นเศรษฐีคุณนะเป็นนักธุรกิจของ Giffarine นะคะ หมอก็อยากจะแนะนำว่ามันต่างกันค่ะ ใน Giffarine เนี่ยสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยเปิดใจคนหรือชนะใจคนได้คือความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นของตัวคุณเอง เพราะมันจะมีค่ามากกว่าคำพูดที่คุณไปพูดว่าทำ Giffarine แล้วดีนะทำ Giffarine แล้วมีรายได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ดูแลมีพัฒนาการ
ครับ
ของการเป็นคนที่มีรสนิยมที่ดีขึ้น
อืม
แล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้น เป็นรูปธรรมให้คนมองเห็น
ครับ
นะคะ เช่น คุณอาจจะเคย ขี่มอเตอร์ไซค์วันนี้คุณเปลี่ยนเป็นขับรถไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ติดดินหรือไม่เป็นธรรมชาติแต่ความเป็นนักธุรกิจคุณกำลังทำให้คนมองเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากคุณเคยใส่นาฬิกาเรือนละไม่กี่ร้อยบาทคุณมาใส่นาฬิกาเรือนละเป็นหมื่นก็ทำให้คนได้มองเห็นว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นจากการที่คุณไม่มีบ้านคุณมีบ้านอยู่นี่ก็คือชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ติดดินเหมือนมหาเศรษฐีพวกนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนกับรูปธรรมที่จับต้องได้มองเห็นได้จริงว่าคุณอยู่ตรงนี้แล้วดีขึ้นมันจะมีผลกลับไปในขณะที่คุณเนี่ยไปเชิญคนผู้มุ่งหวังใหม่หรือเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนที่เดินตามหลังคุณเนี่ยมีความหวังว่าถ้าเผื่อเขาเดินตามทิศทางที่คุณแนะนำเขาจะได้รับในสิ่งที่คุณได้รับเช่นเดียวกันนะคะพอเข้าใจนะคะว่ามันไม่เหมือนกับเศรษฐีพวกนั้นค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับอย่างนี้ท่านผู้ชมก็จะได้ทำความเข้าใจถึงคำว่าจริงๆแล้วจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเราก็สามารถมีชีวิตที่เหมาะสมเพื่อตอบโจทย์ในหลายๆอย่างคือบางทีเราต้องมองหลายมุมเหมือนกันนะฮะก็เราเป็นนักธุรกิจอย่างที่คุณหมออธิบายแล้วก็เศรษฐีเหล่านั้นเขาอาจจะไม่ได้กินแบบนั้นทุกวัน
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
หรือเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างแล้วแต่เราอาจจะยังไม่เห็นก็ได้อย่างที่คุณหมอว่า
่ ใช่ค่ะเขาจะชอบอย่างอื่นน่ะ
ครับ
เขาคงจะมีอะไรที่เขาชอบแล้วก็มีความสุขจากการใช้เงินของเขาอยู่แล้วค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมคำถามและคำตอบดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไปพบกับผมและคุณหมอในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ